ขอสวสักนาทีครึ่ง นี่ยังไม่รับรองผลนะ ตามข่าวก็คาดว่าสัปดาห์ วันนี้ท่านผู้ชมอยู่ในวันเสาร์ก็สัปดาห์เนี่ยสัปดาห์ต่อไปเนี่ย จะรับรองผลแล้วไม่รู้จะเกิดความ อะไรยังไงก็ไม่รู้ มองยังไงสั้นๆ
เรามีความเข้าใจผิดว่าหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาคืออะไร หน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภานั้นคือคนที่จะต้องเป็นกลาง แล้วก็ตัดสินความถูกต้องให้กับบ้านเมือง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ให้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับทางการเมืองหรือฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด
ครับ
และนี้บ้านเรามาเข้าใจกันว่าสวจะต้องมีธงเป็นเสรีนิยมผมมันไม่ใช่ละ มันต้องสวจะต้องเป็นคนที่ยืนในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
เพื่อบ้านเมือง ไม่ใช่เพื่อใครใครคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือที่เราเริ่มต้นผิดพอเริ่มต้นผิดกับกระดุมเม็ดแรกผิดเราก็เลยมาทำในลักษณะนี้ใหม่
ครับ อืม
แล้วคนที่จะเป็นสวได้เนี่ยมันต้องเป็นคนที่มีคุณธรรมเหนือกว่าคนอื่นเขา เพราะว่าสวนั้นเราไม่มีระบบมาควบคุมความประพฤติของคน คุณธรรมตัวนี้หมายถึงความคิดนะครับแล้วก็จริยธรรมคือเรื่องของการปฏิบัติการกระทำเราไม่มีกลไกมาบังคับเพราะฉะนั้นท่านจะต้องมีความสามารถ
ครับ
ดำรงความเป็นมนุษย์ด้วยการควบคุมตัวเอง
ครับ
ไม่ทำในสิ่งที่ทำให้บ้านเมืองเสียหาย ต่างกับสส เขามีพรรคการเมืองที่มีวินัยพรรคที่คุมอยู่ เพราะฉะนั้นผมยังคาดหวังว่าสมาชิกวุฒิสภานั้น จะต้องได้รับประกาศมาท่านจะต้องมีระดับคุณธรรมหรือความรับผิดชอบในการที่จะตัดสินใจเพื่อบ้านเมืองนั้นสูงกว่าคนอื่นเขา
อืม การศึกษาก็ว่ากันไปแต่ว่าคุณธรรมจะต้องสูง
เพราะว่า ต้องสูงกว่าเพราะว่าท่านจะต้องควบคุมตัวเองได้อย่าให้กิเลสมันมาทำให้ท่านเสียผู้เสียคนไปครับ
ครับ อ่ะ